เฟมตอบเองเลยแมท ภีรนีย์ โดนโยงนางเอกหน้าสวยถูกหลอกแฟนมีลูกเมียแล้ว ถูกโยงอีกคนแล้วสำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ เมื่อถูกโยงว่าเป็นนางเอกหน้าสวยถูกหลอก เพราะแฟนหนุ่มมีลูกมีเมียอยู่แล้ว ล่าสุดในอินสตาแกรมของเฟมภีมเดชหวานใจแมท ภีรนีย์ ก็ถูกแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถามถึงเรื่องราวดังกล่าว เพจ Facebook เพจไทยรัฐลงข่าวนางเอกหน้าสวยถูกหลอก เพราะแฟนหนุ่มมีลูกมีเมียอยู่แล้วแล้วคนไปคอมเมนต์ว่า เป็นคุณแมทแทบทั้งนั้นเลยค่ะ รบกวนไปดูหน่อยนะคะ ซึ่งหนุ่มเฟมก็ไม่ได้ปล่อยให้เกิดความสงสัยไว้นาน โดยเจ้าตัวได้ตอบกลับทันทีว่า เมียกำลังจะมีครับพร้อมอีโมจิรูปยิ้ม งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างเอ็นดูในการตอบคำถามของว่าที่เจ้าบ่าวกันยกใหญ่ เป็นอันว่าเคลียร์ทุกอย่างชัดเจนสยบทุกข้อสงสัยกันไปได้เลยจ้า